ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหุ่มอีหละ ครับพี่น้องบรรยากาศนะครับผมตอนนี้ ให้พี่น้องเบื้องครับผม นี่ครับพี่น้อง เบื้องนะครับผมตอนนี้ สดๆตอนนี้นะครับผม นี่ครับไปเบื้องบรรยากาศนะครับพี่น้อง เต้ยลาแล้ว พระฤาษี
คนเยอะคนเยอะ
ชัดป่ะพี่น้อง มัวบ่ กล้องผมอ่ะ ผู้ใดที่เบื้องไล่สุดอยู่บอกนะครับมัวบ่
ท่านั่น
นะครับ
เท่สุดในซอยที่ข้าง
ยอดแล้ว
จาน
ยอดแล้วครับ
เราจะเข้าไปหาเข้าไปถึงเลยอ่ะ
เป็นยังไงเดินเข้าไปเลย
คมที่บาดใจเหมือนคำใจที่บาดคน
ครับไปพี่น้องเบิ้งนะครับบรรยากาศหลังเต้ยลานะครับพี่น้อง
อันเนี้ยผมรู้จักชื่อแล้วว่าชื่ออุ้งอิงอันนี้ชื่ออย่างไรครับ
เป็นตัว
อุ้งอังเอา
นะครับพี่น้อง
ยังไปเพิ่นไม่ให้
เรียบบ่เนาะเนี่ย
จับมือนะไอ้องค์หญิงไอ้กลับมาแล้วไอ้ไม่ได้เสียไอ้บอลเสียใจหรอกแต่ว่าไอ้องค์หญิงละไอ้พอใจแล้ว องค์หญิง สามคนนะ
เออ
องค์หญิง ไอ้จับมือนะ
มันบ่เห็น
แต่น่าจะไปหน้างานเลยแหละดูแล้ว โอ้ ได้มาเมื่อแล้ว โอ้ยเดี๋ยวสิเมื่อกันตัวกันตัวนี่เนาะ
ไปนั่งเขาเลยเสือดำไปนั่งเขาเลย
โอ้
มากับไปหลังห้านเด้อจ้าลาลงเวทีก่อน อย่าไปบอกกันหลังห้าน
โอ้ยอีหละ
ไปหลังห้านไปหลังห้าน
แบบช็อก ไปส่งอีหลาไปเลย
เมื่อกี้มีคนชัยนาทเมื่อกี้
มา
บอกว่าโอ้พี่หนูไม่เคยดูหมอลำเลยแม่เสือกับไปก่อน เออ ลายเส้นอาลาเลยวันนี้ คนผู้หญิงคนชัยนาท
เนี่ยครับ มาเขาหมด ไปแม่ ไปหลังห้านแม่ ไปหลังห้านแม่ ไปพี่น้องสิน้ำไปส่งอีหลานะครับผม มันก็ดู
สาวครับผม
ฮะ
เต้นนะเต้นนะแบบเมาไหม
จกหน้าจกหลัง
ไอ้ไปบ่ได้ไอ้จ้า
ไล่พร้อมไล่พร้อมอะไรพร้อม
ตำรวจเมื่อละบ่
ไปเฮา
ตำรวจเมื่อไป
หาออกหูสอดทางไหน เปิดฟังพูดเด้เปิดแล้ว พี่บ่าว ไปส่งน้องไหม ป้า
พรุ่งนี้ก็ได้
นะ
พรุ่งนี้ดีกว่าไหม
พรุ่งนี้ไม่เอาไปวันนี้แหละ พรุ่งนี้ผมไม่ได้ไปดิ
พรุ่งนี้ไม่ได้ไปเหรอ
เดี๋ยวโทรหา
ไม่ต้องโทรมาโทรคนเดียว
อ้าวไปทำไมคนเดียว
มันไม่ได้ไปมันไปคนเดียว
ไปด้วย
กูมาแล้วกูต้องพลาดได้หมดทุก
ก็นั่นแหละ
ทุกงาน
ไปไหน
ตามลูกสาว
บอกว่าไม่ไปเลย
ดูก่อนพรุ่งนี้ไปงาน พรุ่งนี้ไปงานจ้า
สายไผ่กันไปงานหมดนั่นแหละ
เนี่ย
ไปทำงานลูกสาวไปเล่นกลางวันนะ
หมอลำไม่ได้แสดง
ก็สิบ่ออกไปทางพุ่นบ่เจ้านี่
ไปไปนำกันเพื่อน
บ่ก็สิบ่ออกไปทางพุ่น
ไปไปพุ่นกันไป
พุ่นแม่ทางออกพุ่นไหม
ไป
โอ้เสื้อดำไหม
เดี๋ยว
ไปแล้วผู้สาวเสื้อดำ
ไปข้างหลังเลย
วันนี้ร้านแตกไหมแอดมินโอ้ยมื้อนี้เดี๋ยวยังไม่ได้สรุปยอดครับพี่น้อง เดี๋ยวขอให้เพิ่นสรุปยอดกันเด้อครับผม ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ครับผมเอา นี่ครับบรรยากาศครับหลังเต้ยลาตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้เก็บเมียนเรียบร้อยนะครับผม เพราะว่าเวทีทีมงานทีมคอนวอยนะครับ ก็ได้ เก็บนะครับ ผมกำลังเก็บกำลังเมียนนะครับ ผม ไปเยอะครับผม นี่ครับไปสิพาไปแม่ <coughs> พาพี่น้อง ได้พี่น้องบรรยากาศหลังเต้ยลา โอ้ย เจ็บคอหมดแล้ว ไล่สดอันนึง
อีกแล้วเหรอเออทำงานบ้างช่วงช่วง
พาพี่น้องไป ส่งอีหลานะครับ เต้ยลาเอ้ยเต้ยลาเสร็จแล้วไปส่งอีหลาขึ้นรถกลับบ้านกลับซองนะครับ ผมเพื่อเดินทางครับไปมืออื่นเนาะ ขออนุญาตนะครับปิดไว้นะจ๊ะเนอะจังหน่อยบรรยากาศหลังห้าน เบิ่งมือผมไปก่อนโอ้โหมือแหล่แหล่มือดำดำ เอา นี่ครับ นี่ครับ
แต่ว่าข่อยนุ่มลงคนจื้อข่อยบ่ได้วะ
ไป เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้สำนีคลิปหน้าว่ากันไหมให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ